ผีอำมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไหม มี แต่ถามว่ารู้แล้วหายกลัวผีไหม ไม่ จะเข้าใจเรื่องผีอำเนี่ยต้องเข้าใจเรื่อง cycle การนอนก่อนนะครับ การนอนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราหลับแล้วมันปูดยาวถึงเช้านะครับ แต่มันจะเป็น cycle นะครับ 1 2 3 4 แล้วตื่นแล้วเริ่ม 1 2 3 4 ใหม่ เป็นอย่างนี้ 5-6 cycle กินเวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ cycle 1 2 3 4 เนี่ยก็จะตั้งแต่ตื่นไปหลับลึก เราจะแบ่งง่ายๆเป็น 2 แบบก็ได้ หลับแบบไม่ฝันเราเรียกว่า non REM แล้วก็หลับแบบฝันเราเรียกว่า REM sleep ครับ REM Rapid Eye Movement State ทีนี้ตอนฝันเนี่ยมันก็จะมีการออก action ใช่ไหม ถ้าร่างกายเราออก action ตามเนี่ยก็จะเกิดอันตรายได้ เช่นบางคนเดินออกไปตกตึกตายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อช่วงที่เป็น REM sleep อะมันเป็นอัมพาต ขยับได้มากที่สุดก็คือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ปลายแขนปลายขา แล้วก็ลูกตา ตามชื่อเขาเลยครับ ทีนี้ cycle มันเป็น 1 2 3 4 แล้วตื่นแล้วไป 1 ใหม่ใช่ไหม gap ตอนตื่นตรงเนี้ยบางคนจำไม่ได้ แต่บางคนจำได้ก็จะรู้สึกว่าเรารู้สึกตัว มันก็จะมีจุดหนึ่งฮะที่รู้สึกตัวด้วยยังฝันค้างอยู่ด้วย ขยับตัวไม่ได้ด้วย นี่แหละเลยทำให้มีความรู้สึกของการเกิดผีอำขึ้นมา บางคนเห็นภาพ บางคนได้ยินเสียงนั่นเสียงนี่ เพราะอะไร เพราะฝันมันซ้อนอยู่ เห็นไหมมีคำอธิบายนะ แต่ฟังแล้วหายกลัวผีไหม ไม่